สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม Big Wing และ MrScale ทุกท่านนะครับ วันนี้งานเข้า นะครับ เปิดรีโมททิ้งไว้ 3 วันนะครับ ไม่รู้เรื่องเลย เช็คอีกทีแบตรีโมทนะครับ เป็นแบตลิโพ 2 เซลล์เหลือ 1.2 โวลต์นะครับ อันนี้คือ ชาร์จไม่เข้าแล้วนะครับ เหลือต่ำขนาดนี้ ขนาด balance เซลล์แต่ละอันนะครับ ยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยววันนี้พามา สอนกระตุ้นแบตแล้วกันนะครับ หลักการกระตุ้นนะครับก็คือกระตุ้นให้เซลล์มีแรงดันไฟฟ้า กลับขึ้นมาอย่างน้อยๆก็ 2.9 นะครับ หรือว่า 3 โวลต์ขึ้นไปต่อ 1 เซลล์นะ ปกติแบต 2 เซลล์มีแรงดันไฟฟ้า 7.4 โวลต์นะครับ นั่นก็คือเซลล์ละ 3.7 โวลต์ ตอนนี้แบตของเราก็บวมนิดหน่อยแล้ว ตอนแรกไม่บวมเลยนะเนี่ยผมเสียดายมากเวลา เราลืม ปิดรีโมทนะครับ แล้วมันก็กินไฟออกจากแบตไปเรื่อยๆ ลองชาร์จดูนะครับ เครื่องชาร์จของท่านกับของผมจริงๆ หน้าตาอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าหลักการทำงานเหมือนกันนะครับ มีโหมดให้เลือกชาร์จลิโพ หรือว่าแบตประเภทอื่นๆนะครับ เนี่ยจะชาร์จกี่แอมป์ก็เลือก ลองสตาร์ท เห็นไหมครับ too low battery voltage มันชาร์จไม่ได้นะครับ การที่จะทำให้มันกลับมาชาร์จได้เราต้องกระตุ้นแบต เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีการกระตุ้นนะครับ ก็คือ ให้เลือกไปที่ แบตอีกประเภทหนึ่ง ผมจะเลือกเป็น NIMH นะครับ ผมจะต้องชาร์จด้วยโหมดนี้นะครับ ตอนชาร์จอันตรายมาก ผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าอันตรายมากๆ ถ้าเกิด overcharge เมื่อไหร่นะครับ แล้วแบตรับไม่ไหวระเบิดทันที ดังนั้นต้องอยู่กับมันตลอดเวลานะครับ จับนะครับ จับไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดแบตอุ่นเมื่อไหร่ต้องยกเลิกการชาร์จนะครับ ถือว่าแบตตัวนั้นไปไม่รอด อันนี้เดี๋ยวเราจะลองชาร์จดูว่าชาร์จเข้าหรือเปล่า เห็นไหมครับโวลต์จะวิ่งขึ้นนะครับ abnormal battery connection นะครับ มันก็จะฟ้องว่าตอนนี้เรามีสาย balance เสียบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาสาย balance ออก ยิ่งอันตรายขึ้นไปอีก เนื่องจากแบตเตอรี่นะครับ มันจะจับเซลล์ที่ถูกต้องไม่ได้ ขึ้นมาสัก 4 หรือ 5 เดี๋ยวลองหยุดดูนะครับ มันจะขึ้นเร็วนะครับ ตอนนี้แบตไม่มีอุณหภูมิ 5 โวลต์นะครับ ไม่รู้พอหรือยังเดี๋ยวผมจะลองหยุดดู โอเค ถือว่าไม่อุ่นนะครับ อุณหภูมิแบตปกติ เดี๋ยวผมจะลองเสียบสาย balance นะครับ เพื่อจะกลับไปชาร์จในโหมดลิโพ ลิโพ 2 เซลล์นะครับ 1 แอมป์ เพิ่มสัก 1.8 แล้วกันครับ กลับมาชาร์จได้ไหมครับ โอเค ตอนนี้แบตของเราก็ กลับมาชาร์จได้แล้วนะครับ เซลล์อยู่ที่ 2.6 2.5 นะครับ ข้อห้ามนะครับของแบตลิโพ 3 อย่างนะครับจำไว้ขึ้นใจเลย 1. ห้ามเก็บไฟเต็มนะครับ 2 ก็คือห้ามเล่นจนหมด 3 ห้ามชาร์จผิดโวลต์นะครับ ผิดโวลต์ก็เกิดอัคคีภัยได้ง่าย โอเคครับ วันนี้ก็เราสามารถ ชาร์จแบตลิโพก้อนนี้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ อันนี้ก็ถามว่าจริงๆมันจะกลับมาประสิทธิภาพ 100% ไหมนะครับ มันไม่ 100% แน่นอนนะครับ เพราะแบตมันบวมไปละ ดังนั้น มันเหมือนคนท้องอะครับ คนท้องประสิทธิภาพในการเดินในการวิ่งเขาก็จะช้าลงใช่ไหมครับ แบตลิโพเหมือนกันเลย มันจะจ่ายไฟได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าเราเอามาใช้งานกับ รีโมทคอนโทรลนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้กินไฟอะไรเยอะแยะอยู่ละ ดังนั้นมันก็จะมองไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับความรู้วันนี้ขอมอบให้เพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีครับ